สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์วันนี้เราอยู่ พัทยาครับเรามาดูกันครับว่า พัทยาน้ำท่วมหรือเปล่า นะครับ นะครับตอนนี้เรากำลังจะลงอุโมงค์นะครับ ถ้าน้ำท่วมจริงๆอุโมงค์นี้ไม่รอดครับ นะครับ ดูจากข่าวก็น่าตกใจนะครับคนที่จะมาท่องเที่ยว ดูจากข่าวก็ไม่กล้ามาเพราะว่า กลัวน้ำท่วม นะครับมาได้นะครับมาได้ ไอ้ที่ท่วมก็ท่วมเป็นเป็นบางที่นะครับ นะครับตรงแถวพัทยาเหนือกลางใต้ก็ยัง แห้งครับไม่ท่วมครับ ถ้าท่วมจริงตรงนี้ไม่รอดครับ ตรงนี้ไม่รอดครับพี่น้องครับ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝาก สื่อที่ลงข่าว นะครับมันเป็นผลเสียหายกับ การท่องเที่ยวนะครับก็ระบุด้วยครับว่าตรงไหนท่วมตรงไหนไม่ท่วม ประชาชนเขาจะได้ไม่แตกตื่นจะได้การท่องเที่ยวก็จะได้ เดินหน้าไปได้ คนก็จะมาเที่ยวได้คนที่จะมาเที่ยว เห็นข่าวก็ไม่มาแล้ว เป็นผมผมก็ไม่มาครับแต่นี้ผมมามาแล้ว ผมก็ถ่ายให้ดูนะครับว่าท่วมจริงไหม มันท่วมเป็นบางที่ครับตรงไหนมันท่วมเราก็ไม่ไปนะครับ เราจะไปทำไมตรงที่มันท่วม ตรงที่ไม่ท่วมเราก็ไปเที่ยวได้ครับพัทยา กลางเหนือใต้ยังปกตินะครับใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ถนนแห้งแห้งสุดๆบรรยากาศดีมากครับ พี่น้องครับ ครับผม นี่ครับสวนนงนุชพัทยาตรงไปนะครับ สิบสองจุดห้า กิโลเมตร นะครับ ครับบรรยากาศข้างทาง ดู อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ต้นตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจครับไม่น่าจะเป็นต้นตาล เพราะว่าลูกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน นะครับยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยครับ ไปหาข้าวกินกันดีกว่า นะครับเราเป็นคนเพชรบูรณ์เราต้องหาไก่ย่างไปวิเชียรบุรีกิน ดีกว่าข้าวเหนียวไก่ย่างวิเชียรบุรีข้างทาง ไปครับไปไปครับไปดูกัน นี่ครับนี่ทางเลี้ยวเข้าพัทยาใต้ ก็แห้งนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ พี่น้องครับ ถ่ายให้ดูเลยครับ ไม่มีตัดต่อครับ ครับ ครับผม นะครับไม่ท่วมนะครับไม่ท่วมนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ ครับผมทางจังหวัดก็ออกมา ให้ข่าวด้วยครับมาแก้ข่าวด้วยการท่องเที่ยวจะได้เดินหน้าไปได้ ไม่ใช่ว่าประชาชนดูจากข่าวดูจากข่าวแล้วก็ น้ำท่วมพัทยาน้ำท่วมพัทยาก็ไม่กล้ามาเที่ยวกัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกัน